ก็จะมาเปิดเป็น Love Angel Oracle Card อีกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไพ่ใต้สำรับที่ได้นะคะ ก็จะเป็น Stay Optimistic นะคะ Stay Optimistic นะคะ เขาบอกว่าให้คิดบวกนะคะ แล้วก็จริงใจนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้นำชีวิตแล้วก็ความโรแมนติกมาให้คุณนะคะ ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะไพ่ใต้สำรับบอกไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแต่ละใบไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะคะ ก็ใบแรกนะคะ Past Life นะคะ คนนี้นะคะ คุณเคยรู้จักเขามาก่อนแล้วนะคะ เขาเป็นคู่คุณในอดีตชาตินะคะ กลับมาเจอกันชาตินี้นะคะ Past Life นะคะ แล้วก็ be honest นะคะ เขาบอกให้ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมากนะคะ แล้วก็มันจะปลอดภัยกับคุณนะคะ ที่คุณจะได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณนะคะให้ซื่อสัตย์จริงใจกับตัวเองนะคะ รู้สึกยังไงก็แสดงออกไปอย่างนั้นนะคะ True Love นะคะ ก็เป็นรักแท้นะคะ ครั้งนี้นะคะเขาบอกว่า True and lasting love is here for you นะคะ รักครั้งนี้นะคะ มันเป็นรักแท้สำหรับคุณนะคะ Be optimistic นะคะ ให้คิดบวกนะคะ Keep in mind that you create your reality นะคะ เขาบอกว่าคิดบวกนะคะ คุณสามารถสร้างความจริงใจ ความจริงแท้นะคะ reality นะคะ You can attract love with a negative mindset นะคะ เขาบอกว่าคุณจะไม่สามารถดึงดูดความรักเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใจคุณคิดลบนะคะ แล้วก็ unconditional love นะคะ รักไร้เงื่อนไขนะคะ The love between you and your person is eternal. Nothing and no one can take it away from you นะคะ รักไร้เงื่อนไขนะคะเขาบอกว่าครั้งนี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะคะ มันเป็นนิรันดร์นะคะ eternal นะคะ ไม่มีใครจะมาเอามันไปจากคุณได้นะคะ Open yourself to other นะคะ เขาบอกว่าให้คุณ This is how you will create new friendship นะคะ and attract a love relationship นะคะ เขาบอกให้คุณเหมือนกับว่า open นะคะ เปิดตัวของคุณเองนะคะ ให้กับคนอื่นบ้างนะคะ คุณจะสามารถสร้างมิตรภาพแล้วก็ดึงดูดความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ Reaching your goal นะคะ Everything you want from this connection will manifest it in near future นะคะ เขาบอกว่าให้ไปถึงเป้าหมายโดยที่ทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ ให้คุณ manifest นะคะ ก็ให้ manifest เนี่ยต้องจิตนิ่งนะคะ ขออะไรก็จะได้อย่างนั้นนะ Leave your fear behind นะคะเขาบอกว่าให้ทิ้งความกลัวไว้ข้างหลังนะคะ They are stopping this relationship from blossoming นะคะ เขาบอกว่ามันจะหยุดความสัมพันธ์นี้จากการเปล่งบานนะคะ ให้leave your fear behind นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ Express your love. It is important to let people know that you love them. You have nothing to lose นะคะเขาบอกว่าให้แสดงความรักออกไปนะคะ มันสำคัญมากที่จะให้คนอื่นนะคะ รู้ว่าคุณรักเขาคุณไม่มีอะไรที่จะเสียนะคะ Nothing to lose นะคะ Express your love นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ stay optimistic นะคะ ก็คือให้คิดบวกนะคะ ก็จะได้มันเป็นประมาณนี้ค่ะ